ขวามือ ที่จอดรถข้างล่างเต็ม ข้างล่างก็ที่จอดเต็ม เราต้องจอดด้านนอก แล้วค่อยเดินลงไป ตอนนี้เราแวะมาที่วัดผาลาดนะครับ ขาลงจากพระธาตุดอยสุเทพ ข้างหน้า เพราะว่าข้างในที่จอดรถน้อยมาก ก็คือแป๊บเดียวรถเต็มแล้ว
ที่มาเที่ยวดอยสุเทพนะ ตอนขากลับนะคะ แนะนำแวะมาเที่ยววัดผาลาดได้นะคะ เป็นวัดแนวธรรมชาตินะคะ ข้างในสวยนะคะ
เชื่อหลายๆที่หลายๆคนแวะก็เพราะเห็นว่า <laughs> ข้างหน้านี่แหละสวย แต่ข้างในสวยกว่านี้อีก เดี๋ยวเราเดินลงไปกัน มาทางนี้หรือเปล่า ข้างหน้าทางเข้าสวยมากเลยนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าไผ่
ไหนไผ่
นี่ไง
อ๋อ ระวังลื่น
นี่ ข้างหน้าก็จะมี นี่สวยมาก เป็น
รองเท้า
นี่สวยมาก เดินลงไปก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนะ สวยมาก แต่ครับ อ๋อช่วยถือใช่ไหม
นี่สูงนิดนึงนะ
ทางก็ดีซะด้วย
รถมา
หืม ชอบเหรอชอบเหรอ ฮะ ฮะ แต่งกายให้สุภาพ โปรดเคารพสถานที่สำรวมด้วยนะ ค่ะ เป็นอีกวัดหนึ่งนะที่
อันนี้นะคะเป็นเขตวัดนะคะ
อากาศเย็น
และสถานปฏิบัติธรรมนะ ที่นี่มานะคะ แต่งกายให้สุภาพนะ
เย็นเหมือนวัดอุโมงค์เลยเนาะ
อืม
คือส่วนใหญ่จะเป็นร่ม
ที่เนี่ยเขามีน้ำตกไง มีน้ำตก มีธารน้ำตก เขาก็อยู่ในป่าด้วย
แต่วัดอุโมงค์อยู่ในเมืองแต่แต่ก็เย็น แต่ที่เนี่ยคือมีน้ำตกแล้วอยู่บนบนดอยอ่ะ อากาศก็เย็นมากเหมือนกัน โอ้ย
อือหือ
เป็นไรไหม
เจ็บติดคอพลิก
อืมนั่งก่อน นะ
โอ้ย นี่นะคะ ใครเนี่ยที่แบบไปเดินไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย แนะนำเลยพกแม่กุหลาบไป <laughs> ขวดนี้นะทั้งดมทั้งทา
ในหลอดเดียวกัน
นี่เกิดอุบัติเหตุขาพลิกขึ้นมาก็ทาได้ ตัวนี้เขาแบบช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายแมลงสัตว์เข็ดขัดยอกนะ บอกเลย
เหมาะสำหรับคนซุ่มซ่าม
ดีมาก เหมาะกับคน
อย่างแม่จินเบ
ซุ่มซ่ามแบบเรา
เดินพื้นเรียบ ยังสะดุดได้ สุดยอด
ไม่ใช่ นี่มันลองนั้นน่ะ ขาพลิกพอดีเนี่ย
ถ้าใส่รองเท้าแตะนี่จะขนาดไหน
ตีนเปิด
เราจะเข้าไปดูจุดแรกกัน นี่จะเป็นน้ำตก อันนี้จะมีธารน้ำลงมา อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของน้ำตกนะ
นี่
ธารน้ำน้อยๆที่สร้างขึ้นเอง อ่า ฟืบก้มหัวหน่อยนะ เพราะหลังคาต่ำ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้สวยมาก จะมีจุดไหว้พระ จุดนี้กับจุดโน้นนะ สองจุดเนี่ย
จ้า
โอ้จ้าจ้าเหรอ เก่งจังเลยมานี่มา
ร่มรื่นมาก เพราะว่าต้นไม้ที่นี่คือใหญ่โตสูง
อยู่ในเขาไง ต้นไม้บนเขาจะสูง
นี่คือพระธาตุหรือว่าเจดีย์เฉยๆ
ไม่รู้สิ
แต่สวยสวย
โอ
ครับ
้
นี่
เนี่ยกินไปปากมันเป็นแบบเนี้ยที่ผมบอกว่าปากล่างมันเป็นสี่เหลี่ยม
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ พระมหาจักรพรรดิ
น่ารักจังเลย เหมือนสับปะรดเลย <chuckles>
อ๋อ เป็นตุ่มๆเหมือนอะไรนะ ที่ถุงเงินถุงทองที่กินแมงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ตัวเองจะบอกว่าเหมือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ เราไหว้
นี่อะไร
พระมหาจักรพรรดิเสร็จแล้วเราก็มาตรงพระธาตุเจดีย์ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไม่มีป้ายบอก แต่สวยมาก นี่
แล้วก็มีจุดด้านบนนะคะ ให้ไหว้ด้วย
ปกติก็จะเห็นคนเขาเดินวนสามรอบกันนะ เนี่ย ถ้าอากาศชื้นๆนี่มอสจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกนะ ตามเจดีย์ตามซอกตามสิง ก็จะมีเหรียญเต็มไปหมด
เมื่อเราเห็นเขาวางเราก็ต้องวางบ้าง
ใช่เหรอ
นี่ไง
เนี่ย
หาเหรียญก่อน
เยอะ
นี่เราต้อง up level เหรียญสิบ
เหรียญสิบด้วย
เออ
อ๋อ อันนี้เขามีเหรียญอะไรบ้าง
เหรียญห้าเหรียญสองบาท
เหรียญสองบาทเหรียญบาท เหรียญสลึง
มีเหรียญต่างประเทศด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
นี่เราต้อง
อย่าไปแตะของคนอื่นเขา
เราต้อง up level เอาไว้มุมไหน
อืม ไอ้ยะ
เนี่ย
เหรียญสิบนะครับนี่ของเราเหรียญสิบนะ
<laughs>
เหรียญบาทสองบาท
มีทั้งเงินทั้งทองไง
อืมนี่ทั้งเงินทั้งทองอุดมสมบูรณ์เลยทีนี้ อันนี้คือ อ๋อพระอุปคุตครับจุดนี้ เป็นพระอุปคุต
ต้นมะตูม
ต้นมะตูม โอ้ใหญ่จัง
อืม โอ้ เนี่ยเขาบอกว่าต้นมะตูม
ถึงนู่นเลย
เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย
อ่าแม่ไปถ่ายรูปให้ป๊าป๊าหน่อย
แป๊บหนึ่ง มีลูกมะตูมไหม
นั่น
โอ้มีลูกด้วยนั่น
ยังตื่นเต้นกับต้นมะตูมอยู่
กลมๆอ่ะ
อืมนี่แหละ คนเมียงก็จะอย่างนี้แหละไม่ค่อยได้เห็นอะไร
อืม ไม่ใช่ของที่จะมาหาดูง่ายๆนะ ต้นเพกา
<laughs> อ่าพี่
มีหอพระ อืม วันนี้หอพระมีพระอยู่ด้วย
นี่จะเป็นหอพักอันนี้นักท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเข้าไปกันเยอะเลย อ่าก็เราจะไม่เข้า
ตรงเนี้ยหอพระ
เราจะไม่เข้าไปขัดขวางการทำบุญของเขา อ่าเดี๋ยวเราลงตรงนี้ไหมหรือจะลงฝั่งนี้
ลงฝั่งนี้แล้วกัน ไม่ค่อยชันมาก
ค่อยๆนะ ตรงนี้กิ้งเลยนะทีเนี้ย
<laughs>
เนี่ย มันน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยวัดผาลาดตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่น้ำ ผ่านแรงมากแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเพราะว่ามีน้ำตก
ตอนนี้ก็ปกติแล้ว
มีน้ำตกแล้วตอนน้ำป่ามาคือตรงนี้คือน้ำท่วมแรงมาก
ท่วมหมดบันไดนี่แหละเห็นในข่าวอะ
แต่ก็ ตัวฐาน
ยังสวยเหมือนเดิม
วิหารองค์พระอะไรก็ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิม ไปเราลงไปข้างล่างกัน แม่ต้องเดินดีๆนะอันนี้หลายขั้นนะถ้าแม่ได้ลงอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดขั้นนะ แม่หยุด นี่ตรงนี้ก็จะมีน้ำตก
โอ้ วาสนาหมุนเงินเหรอ
ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้งใช่เหรอ
เนี่ย
มีชื่อไหม
วาสนาเงินหมุน
เงินหมุน
หมุนเงิน <laughs> วาสนาหมุน
นี่มะม่วงไปเลย เอามะม่วงไปเลย
ทำไมมะม่วงดูแห้งแล้งจัง
นี่คือบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่น้ำมนต์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ่ะจัดไปหนึ่งกุก
ไม่มีวันลด
มามา
ถ้าเห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าน้ำใสมากนะ
จินเบ
อืม โอเคไหม
โอเคไหม เย็น อืม
อืมดุยอุ้ยอีกคนแล้ว
อุ๊ย
อืม เนี่ย
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันเยอะ เยอะมากๆ ทุกคนที่มาที่นี่คือต้องมาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้
ไปดูน้ำตกดิ
นี่
นี่น้ำตกน้อย
เขาก็อยู่ติดกับน้ำตก น้ำใสมาก
น้ำดูสะอาด
อ๋อ
เนี่ย ปกติเนี่ยมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ย
อืม เขาปิด องค์พญานาค
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะ คุ้มครองลูกด้วย
อยู่ตรง
ระวังลื่น
ธารน้ำตกพอดี
ดูนะคะเย็นไหม
เย็นไหมลองสิ ไม่วืดนะ
อืม โอ้โห เย็น เย็นเหมือนน้ำแช่ตู้เย็นเลยอะ
อืม มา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 ไม่ได้ครับ มันคือน้ำตก
<laughs> โหต้นกล้วยต้นนี้สวยจัง มันตรงมากแล้วมันเนี่ยต้นเนี้ยแล้วใบมันก็สวยมากเลยนะ
อืม สูงเท่าบ้านเราเลย
เออ
เออ เป็นไง เออ
เออใช่ไหม เออ
เออ อ๋อ ช่วยป้าถือ อ๋อ ช่วยป้าถืออีกแล้ว
สุดยอดเลย
เออ
เออเก่งจังเลยลูกชายเนี่ย ใครจะเก่งเท่าลูกชายไม่มีหรอกเนาะ
อืมสุดยอดเลย เป็นไง
เอ อ กี่โมงละ
ไปไปไปเวีย
เก้าโมงแล้วเหรอเนี่ยเวลาผ่านไปไวมาก
ชึบ อ่า อืม ครับ อะไรเหรอ อาปะจื้อ <laughs>
อืม
อาปะจื้อ ครับ
ระวัง
จ๊ะเอ๋
เขาวางหินกันเหรอ
<laughs>
โชคดีนะเป็นหมาที่เนี่ย ดูท่าทางคือกินอิ่ม เพราะว่าอ้วนมาก
ไม่
แล้วก็
ไม่ต้องคุยดิน <laughs> เพราะ
นอนหลับ
เพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้วไม่ต้องไปหาคุยดินนอน
นอนหลับผิวพรรณขนเขินนี่สวยใช่
<laughs> นี่น้ำใสมากนะครับ น้ำตกที่ไหลมา ถึงจะเป็นชั้นดินมาหลายๆชั้นนะ แต่น้ำก็ไม่ขุ่น
ดูตัวเองหรอก
นี่ก็จะเป็นชั้นน้ำตก
ถ่ายแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว เนี่ยเดินไปถึงแค่มุมเนี้ยให้ดูว่าสระ ลงไปเป็นหน้าตาแบบไหน
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมา เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะมานั่ง สงบจิตสงบใจ ถ่ายรูปนั่งชม ธรรมชาติ แล้วก็มีไอโบนอนอยู่ข้างๆด้วย นี่สวยมาก นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบ มาถ่ายรูปกัน องค์พญานาค สวยมากแม่
พ่อยืนตรงนั้นนะ เดี๋ยวแสงสุด
ส่องฝั่งนี้ สวยมาก อะไร โทรศัพท์ก็อยู่กับแม่หมดแล้วจะให้พ่อถ่ายอะไร เป็นนางแบบใน นี่สวยสวยอ่ะ
โอ้ข้างล่างเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นกุฏิหรือเปล่า
เป็นกุฏิพระน่าจะใช่ แล้วก็ลานหินก็เป็นทานน้ำตก
โชคดีมากเลย
สวยมาก
ดูแบบ แบบว่าใครที่แบบได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะเหมือนแบบว่าเหนื่อยๆล้าๆงานมาอยากหาที่สงบหรือไม่ก็คนที่แบบว่ากำลังจิตใจแบบ
เนาะ นี่ไงขนาดนักท่องเที่ยวยังนั่งสมาธิกันเลย
ไม่ค่อยดีอะ <laughs>
เนี่ยมานั่งฟังเสียงน้ำตก
ต้องการแบบหาที่ฮีลใจ ที่นี่คือดีนะดีมาก
นั่งสมาธิอากาศเย็นๆ เลนวายก็ได้ หรือเลนธรรมดาก็ได้
หนึ่ง สอง <laughs>
ย่า
พ่อสูงแบบร้อยแปดสิบเลยค่ะยาวมาก
เออสุดยอด
ดีใจปะ
อืม
เดี๋ยวพาไปแข่งกับพี่เออะ
สู้เขาได้ไหมล่ะนะ อีกนิดนึงเขาจะเท่าเสาไฟแล้ว
<laughs> ฉันจะพาเธอไปแข่งกับเขา
อ่า
ส่งเข้าประกวด
ว้า ว้า สวยมาก
พ่อหันมาแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง
เย็นมาก แต่ก็เหนื่อย เหนื่อยไกลดื้อ หนักมาก
<laughs> อาจจะบะเจอ อ่าปะจือปะจือ
เออ
<laughs> อยากร้องเพลงอยากร้องเพลง
อ่าประจือประจือ
ไอ้จินเบจินเบ
มันมาก
จินเบร้องดิ ร้องให้พี่เขาฟังหน่อย
งั้นงั้นงั้น
แงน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  แงนแงนกัน แงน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 กัน
งั้นงั้น จือปะจือปะจือปะจือ
นี่พ่ออยู่ตรงนี้ พญาอินตาธิราช ชี้คืออะไร ความหมาย กูให้มึงรวยเหรอ โอ้
อ่ะ
ขวางเขา แบบนอนพักแบบอากาศสดชื่นมาก
ต้องมา ปักกดแล้วแหละ
<laughs> ต้นพิกุลเหรอเนี่ย
ไผ่ทองนี่
โอ้ไผ่สีทองคือสวยมากเลย
นี่คือสัญ สัญลักษณ์ของไอติมไผ่ทองหรือเปล่า
<laughs> พูดไปทั่ว พระทำโทษอย่างหนักเลยนะ
อันนี้ ปะจือปะจือปะจือ เออ
เนี่ยเมื่อกี้มันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แบบเดินแล้วฟึบอย่างเงี้ย เข้าใจไหม แต่ว่าไม่ล้ม ดึงกลับมาได้แล้วก็ต้องยืนอยู่นิ่งๆ
เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส ลานจอดรถก็จะอยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่จะเต็ม เราก็ต้องเดินกลับขึ้นไป เหมือนเดิม เราก็จะเดินกลับรถกันนะครับ <laughs> เดินผิว
พี่ว่าเลยล่ะ
เดินผิว
จะรีบมาหาเก้าอี้
อะไร ฮู ฮะ ฮู ฮะ ฮู ฮะ ถึงแล้ว เราถึงแล้ว ถึงก่อนใช่ไหมครับ เราถึงก่อนเนาะ
เก่งมาก เบเก่งมาก เบเดินเก่งสุดยอดเลยลูก ไปไปกินน้ำไปซะอีกแล้ว แต่พอเดินทางเนี้ย โห แม่บอกเลย หาวยังหูอื้อ
พี่คนขับรถตู้รถแดงเขาบอกกันว่า พระธาตุดอยสุเทพรถติดแล้ว <laughs> ยาวเหยียด <laughs> ดีนะเรามาแต่เช้าขนาดเราไปแต่เช้า
เนาะ
<laughs> ถนนมืดขนาดนี้
คนยังเยอะเลย
คนยังเยอะ แล้วเวลานี้ไม่ต้องพูดถึง โอเคครับ จบแค่นี้นะ